สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ห่างหายไปนานกับการรีวิวเหมือนกันนะคลิปที่แล้วเป็นของน้องจอยเนาะที่เพิ่งรีวิวไปอันนี้ถึงคิวของพี่ปั้นมาในรองเท้าสายถนนแต่เป็นแบรนด์เดิมนะ
จำได้หรือเปล่าดีกว่าว่าคราวที่แล้วแบรนด์อะไร
ใช่ใช่ใครดูเทปที่แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับเป็นรองเท้า trail เนาะคลิปนี้เราจะมารีวิวแบรนด์เดิมก็คือ Adidas นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งวางขายที่ร้านเราไปเนาะนั่นก็คือ Ultraboost 5 สีประตัวเรียกได้ว่าสวยมากเลยเนาะ
ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปที่ตัวรองเท้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าที่มาที่ไปของตัว adidas Ultra Boost เนี่ยความจริงตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะเขาใช้เทคโนโลยีตัว Boost ที่อัดเม็ดแบบเป็นหมื่นๆเม็ดเลย
ใช่
ทำให้แบบช่วยในเรื่องของการ support ซึ่งรองเท้าตัว Ultra Boost เขาออกแบบมาเพื่อสำหรับอาจจะเป็นแบบนักวิ่งมือใหม่หรืออะไรอย่างนี้เน้น support แล้วก็วิ่งช้าๆแบบไปเรื่อยๆแต่ณตัวปัจจุบันอ่ะตัวรุ่น 5 ตัวเนี้ยความจริงเขาออกแบบมาแบบจริงจังมากขึ้นเหมาะกับนักวิ่งที่แบบวิ่งจริงจังใส่ซ้อมหรือใส่แบบในวันที่ easy หรือวิ่งยาวก็ได้เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการ
ครับ
support ซึ่งรองเท้าตัวเนี้ยความจริงมันค่อนข้างเป็นรองเท้าที่อเนกประสงค์เรื่องออกกำลังกายหรือว่าอาจจะวิ่ง easy หรือในการวิ่งยาว
อ่า
ก็สามารถแบบหลากหลาย
ครับ
ดังนั้นแบบ everyday ก็สามารถใส่ได้
ครับ
แล้วก็ถ้าเราจำได้นะรุ่นก่อนหน้านี้เขาออกตัว Ultra Boost Light ความจริงอ่ะ Ultra Boost Light อ่ะมันเบามากแล้วนะ
อ่า
แต่ตัวเนี้ยที่ออกมาเนี่ยเบายิ่งขึ้นไปอีก
ประมาณกี่กรัมพี่
ตัว Light อยู่ที่ 293 กรัม แต่ตัวเนี้ยเบาลงไปเหลือ
อืม
292 กรัม มันเป็นแค่ 1 กรัม แต่ว่าในแง่ความจริงระยะยาวอ่ะมันก็แบบมีผลอาจจะแบบสักนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเบากว่า
อืม ใช่ใช่
มาเรามาเจาะกันที่ตัว upper กันก่อน
ครับ
ตัว upper อ่ะจุดเด่นของตัว Ultra Boost อยู่แล้วเขาใช้ตัว Primeknit Upper
ครับ
มันคือการถักเชือกถักเส้นเดียว ข้อดีของมันมากๆเลยคือมันกระชับเท้าเข้ารูปเท้าเลย อันนี้เราจะสามารถแบบรู้สึกได้ นอกจากกระชับเท้าแล้วก็จะมีในเรื่องของความระบายอากาศได้ดีด้วย
ครับ
แต่ว่ามันจะแตกต่างกับตัว Ultra Boost Light นิดนึงคือ Ultra Boost Light เขาจะใช้เป็นตัว Primeknit Plus ถัดมาถ้าเราจะเห็นตัวนี้ตรงนี้ตัว Heel Flare เนี่ยใช่มันจะช่วยแบบหุ้มในเรื่องของตัวส้นรองเท้า
ช่วงส้น ครับผม
มันช่วยให้เรามีความมั่นคงมากขึ้น
อ่าครับ
มันช่วยล็อกช่วย support
ล็อกข้อเท้าใช่ไหมพี่
มันไม่ได้ล็อกข้อเท้ามากขนาดนั้น แต่มันเป็นช่วงล็อกของส้นเท้ามากกว่า
อ่าครับผม
จะได้แบบไม่ขยับเขยื้อนมาก ส่วนอีกอันนึงที่แตกต่างเลยก็คือในเรื่องของตัว3ขีด ถ้าเราเห็นใช่
ที่สไตล์เนาะ ครับ
สีเขาจะอ่อนลงแล้วก็ตัว material เขาจะมีความนุ่มมากขึ้น สามารถช่วยลดในเรื่องของการเสียดสีกับเท้า
อ๋อครับ
แต่พอจริงตัวนี้มันมีอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นตัว Ultra Boost 5 X ตัวนั้นน่ะตัวสามขีดเนี่ยมันจะติดกับรองเท้าเลย มันจะลดการเสียดสีมากกว่าแต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันคือแบบ
อ๋อ
มัน
แยกส่วนกัน
แยกส่วนกันใช่แล้วมาติดแต่ว่า
ครับ
material มันจะมีความนุ่ม โอเค ต่อมาขยับมาส่วนในของ midsole
ครับ
midsole อันดับแรกเลยคือตัว Lightboost เราจะเห็นเลยว่าโฟมมันจะมีความหนา
ใช่
อันนี้โฟมหนามากขึ้นถึง 9 มิล แต่ว่าน้ำหนักเขาเบาลง ดังนั้นอันนี้เขาจะช่วยให้มีความ support แล้วก็มีแรงส่งมากขึ้นอีก 2% เมื่อเทียบกับรุ่นตัว Lightboost รุ่นก่อนหน้า จริง 2% นี่เยอะนะ
ใช่ใช่
โอเค เมื่อกี้เราพูดตรงนี้ไปแล้ว ต่อมาถ้าเรายกรองเท้าขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าจะมีเหมือนแผ่นเหลืองๆ
ครับผม
ความจริงตัวนี้หยิบออกมาให้ดูเป็น torsion ที่ฝังอยู่ข้างในรองเท้าอันนี้เป็นตัวสำคัญในการช่วยในเรื่องของการ
ครับผม ครับ
support และความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ซึ่งตัวนี้ความจริงมันยาวอ่ะตั้งแต่แบบหน้าเท้าจนถึงส้นเท้า อันนี้มันก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะแบบวิ่งได้อย่างมั่นคง แต่ว่ารุ่นนี้จะมีความแตกต่างกับตัว Ultra Boost Light Ultra Boost Light เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยี
ครับ
Linear Energy Push การทำงานก็จะมีความคล้ายๆกัน เรามาถึงในส่วนของตัว Outsole กันแล้ว นั่นก็คือตัว Continental ซึ่งสำหรับรุ่นนี้มีการปรับดีไซน์ให้ช่วยยึดเกาะทนทาน
ครับ
แล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
รวมถึงยังมีการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นของรองเท้าอ่ะออกเพื่อให้น้ำหนักอ่ะเบาลงยิ่งขึ้น มันก็เหมือนของตัว Ultra Boost Light โดยรวมแล้วว่าตัว
อัลตราบู ไล
Ultra Boost 5 คือน้ำหนักเนี่ยเบาลงและมีความมั่นคงที่มากยิ่งขึ้น แต่ว่าเขามีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นพี่น้องเขาเลยคือ Ultra Boost 5X ความพิเศษคือเบายิ่งกว่า เบามากกว่าตัวไฟเนี่ยถึง
อ๋อ ครับ
17 กรัม แต่ความแตกต่างคือตัว Ultra Boost 5 จะมีความมั่นคงกว่า
เอามาย้ำน้ำหนักอีกทีหนึ่งพี่เป็นยังไงบ้างครับน้ำหนักรุ่นนี้
น้ำหนักรุ่นนี้เอาจริงๆ ถ้าเทียบกับพวกรองเท้าแข่งอ่ะก็ถือว่าหนัก แต่ถ้ามองในเรื่องของการเป็นรองเท้าซ้อม
ครับ
หรือเป็น everyday running เนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าความจริงเราควรมีรองเท้าที่ใส่ให้มันมีน้ำหนักสักนิดนึง
ใช่
ซึ่งแต่ว่าตัวเนี้ยก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นนะความจริงมันแค่
ครับ
292 กรัมเท่านั้นเอง เบากว่า Ultra Boost Light ตั้ง 1 กรัม ส่วน drop ของตัวนี้อยู่ที่ 10 มิล ด้านหลัง39 ส่วนด้านหน้า 29 แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Ultra Boost Light อ่ะ Ultra Boost Light อ่ะเขาก็ drop 10 มิลเหมือนกัน ส้นเท้าด้านหลัง 32 ส่วนด้านหน้า 22 ถามว่าตัวนี้เปิดตัวมาในราคาเท่าไหร่ ตัว Ultra Boost 5 เนี่ยอยู่ที่ 6,500 บาท เมื่อเทียบกับตัว Light ตัว Light จะอยู่ที่ 7,000 บาท
ใช่ใช่ Adidas นี่ใส่ครั้งแรกเลยไหม
ถ้ารองเท้ารถความจริงก็ครั้งแรกนะ เพราะว่าส่วนตัวยังไม่ได้แบบมีรองเท้า Adidas ที่เป็นรถใส่เป็นประจำ
หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วย้ำอีกทีพี่ปั้นนี่ชอบ feel ความเป็น zero drop มากแต่ตัวนี้ drop 10 มิลเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงบ้างครับพี่กับการได้ทดลอง Ultraboost 5 ครั้งแรกเลยจากแบรนด์ Adidas
เอา feeling แรกนะ
ครับ
ความจริงพอใส่ปุ๊บอะเราเดินปุ๊บอะแหมมันน่า long run เนาะ
อ่า
เอาจริงมันเหมาะมันแบบเฮ้ยรองเท้ามันเจาะเลยว่าเราต้องวิ่งแบบวิ่ง easy วิ่งช้าๆวิ่งแบบไปเรื่อยๆ
ลอง run ใน pace ช้าๆก็ได้
ใช่
ใส่ทำงานนี่มันเหมาะไหมพี่
ถ้าสำหรับพี่อะถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะหนึ่งคือมันไม่ใช่รองเท้าแข็งที่แบบดีดเด้งแล้วทำให้เมื่อยเท้าแต่อันนี้มันแบบก็ใส่สบายๆความจริงใส่เดินเที่ยวสวยๆเท่ๆก็ยังได้
ครับ ชอบไหมสีนี้พี่
สีน่ารักนะสีหวานมากเลยอะถ้าฝนตกร้องไห้นะ
สีเปิดตัว <laughs> ใช่ใช่ก็น่าจะเลอะเลยทันทีนะโอเคมาสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบหน่อยครับกับรองเท้าคู่นี้ครับ
สิ่งที่ชอบก่อนอันดับแรกเลยคือตัว upper ใส่แล้วรู้เลยว่าในส่วนของ upper ด้านหน้าตรงนี้กระชับแม้ขนาดเรายังไม่ปรับเชือกรองเท้าอะด้านหน้าเรากระชับแล้ว
ครับ
เราเหลือแค่ผูกปรับตรงข้อเท้าของเราเพิ่มเติมเฉยๆเอง
มันกระชับตั้งแต่ตรงลิ้นแล้วหรือเปล่าพี่
ทำไมตั้งแต่ตรงนี้เลย
อ๋อข้างหน้าหน้าเท้าเนาะ
ใช่ มีอีกไหมอีกอันหนึ่งคือมันเป็น feeling ที่แบบความชอบเลยคือใส่แล้วมันสบาย
เหตุผลเพราะว่าพี่ใส่รองเท้าที่มันกระด้างมาเยอะหรือเปล่ามันก็เลยรู้สึกสบายอ่ะ
พูดอย่างนี้มันแทงใจดำว่ะ คือจริงเป็นคนโดยส่วนตัวถ้าเป็นการซ้อมแบบ
<laughs>
everyday แบบเป็นการ long run หรือว่าวิ่งแบบที่ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายอ่ะมันค่อนข้างตอบโจทย์ไงก็เลยแบบมันใส่แล้วมันสบายไม่ spoil เท้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยต่อมาถ้าพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบเรื่องความหนาของช่วงด้านหลังความจริงอ่ะมันคือสิ่งที่เราแลกมาด้วยกับการที่มัน
อ๋อ
support เรานะแต่ว่าถ้าเวลาแบบเจอน้ำหรือเวลาเหงื่อออกเยอะๆอ่ะกลัวว่ามันจะแบบหนักยิ่งขึ้นเพราะว่าผ้ามันค่อนข้างหนาหรือวิ่งในวันที่แบบฝนตกหรือมันเปียกอ่ะมันอาจจะใช้เวลาแบบแห้งนานมากขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันแลกมาด้วยกับสิ่งที่มันจะช่วย
ครับผม
support เรา
งั้นผมถามพี่นิดนึงตรง heel frame เนี่ยมันช่วยอะไรพี่แม้ตอนวิ่ง test เมื่อกี้
เอาจริงๆความจริงมันช่วยนะอันดับแรกเลยคือเราอ่ะรู้สึกว่ามันมีสิ่งเนี้ยอันนี้แอบถอดออกมา
อืม ครับ <laughs> ใช่มันเป็นตัวโชว์อยู่เนาะ
ไม่ได้ถอดหรอกเขาตั้งไว้อยู่ ใช่เราไม่ได้ทำร้ายอะไรออกมานะ
<laughs> ครับ
ถ้าโดยปกติแล้วที่ทุกคนใส่รองเท้ากันอะถ้าไม่มีตัว heel frame อะช่วงส้นเท้ามันจะค่อนข้างมีความเป็นอิสระ
อืม
แต่ว่าพอมี heel frame อะเรารู้เลยว่ามันมีบางสิ่งเนี่ยมันโอบส้นเท้าเราอยู่แล้วส้นเท้าเราแบบเหมือนโดนล็อกไว้อยู่
มันทำให้มั่นคงขึ้นเนาะ
ให้ใช่มันช่วยให้มันมั่นคงขึ้น
อืม
ต่อมาตัวพูดถึงตัวโฟม Lightboost ซึ่งเราบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า มันหนาเพิ่มขึ้นมาถึง 9 มิลดังนั้นมันจะช่วยในเรื่องของความแบบ
ใช่
support และการใส่สบายด้วย แล้วก็เลยแยกมันออกมา
เรามีหน้าตาอีกหนึ่งส่วนให้ดูเหมือนกันนะ
เราไม่ได้ทำร้ายรองเท้านะ
ใช่ใช่
ถ้าอันนี้คือคอถอดออกมาโฟมมันหนาแบบนี้เลย เอาจริงๆ คือด้วยความแบบมันหนาขึ้นนะ แต่ว่าน้ำหนักยังเบาอยู่ก็ช่วยในเรื่องของพวกแบบการ
ครับผม
support เท้าด้วยทำให้แบบวิ่งแล้วก็มีความแบบส่งตัว
ครับ
ถ้ามาดูแบบใกล้ๆอ่ะเราจะเห็นเลยว่าแบบเม็ดโฟมมัน
ใช่
แน่น ๆ เลย
ผมเห็นตรงข้างใต้มันมีล็อกของตัว Torsion System อยู่ช่วยไหมพี่กับก้านนี้
ถามว่าช่วยไหม ถ้าเอาตรงๆเลยคือถ้าไม่บอกว่ามีสิ่งนี้
ครับ
เราก็อาจจะไม่รู้ตัวว่ามันมีสิ่งนี้ในการช่วยให้แบบการวิ่งของเราอ่ะมีความมั่นคงมากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าถ้าดูเนี่ยมันติดเนี้ยมันจะมีความนูน เวลาวิ่งมันจะส่งแรงอยู่แล้ว
ครับ มันยืดหยุ่นนะ
ใช่แต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้แหวกมันออกมาดูขนาดนี้เราอาจจะแบบไม่รู้ตัวความจริงมัน
ครับ ครับ
feel like คล้ายๆกับคาร์บอน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เทียบเท่ากับคาร์บอนได้ขนาดนั้น
แผ่นคาร์บอนน่าจะเป็นเน้นไปทางเด้งเนาะ
เด้งใช่แต่อันนี้มันเน้นในช่วงของการแบบ
อันนี้น่าจะเป็นการ
protect มากกว่า ช่วยให้มั่นคงมากขึ้น
มาเปรียบเทียบกับรองเท้าที่พี่ปั้นใส่มาเป็นพันโลแล้วใช่ไหมที่พี่บอก
พันโลแล้ว
คือ On Cloud Monster 2 แตกต่างกันเยอะไหมพี่
เยอะอยู่นิดนึง เพราะว่ามันด้วยความเทคโนโลยีมันแตกต่างกันเนาะ
อืม
ตัวพื้นตัว
ครับ
midsole upper อะไรทุกอย่างอะ่ะ มันแตกต่างกันหมดเลย อยู่แค่ว่าเราชอบ feel like แบบไหนมากกว่า เพราะว่าที่ใส่เป็น everyday running เนี่ย ก็มีน้ำหนักเหมือนกัน ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักก่อนว่าคู่ที่ใส่เป็นประจำกับคู่นี้ที่เพิ่งลองมาน้ำหนักเป็นยังไง เอาจริง ๆ คือแทบไม่ต่าง ความนุ่มก็นุ่มกว่า ถ้าเทียบกับ On Cloud Monster 2 คือนุ่มกว่า On Cloud จะมีความแข็งกระด้าง
ครับ
ถ้าใครเคยใส่จะค่อนข้างรู้ว่ามันกระด้างมาก พอมาเจออันนี้ปุ๊บ เออ นุ่มนะ ของแบบนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วยว่าชอบ feel like แบบไหน
ครับ ถ้าเทียบกันตั้งแต่ upper midsole outsole พี่ชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ถ้า upper จริงๆอ่ะชอบตัวนี้นะ เพราะว่าใส่แล้วเรารู้เลยผ้ามันยืดหยุ่นยืดหยุ่นมาก
ครับ
ถ้าในส่วนของ midsole ชอบตัวนี้
เพราะอะไรครับ
แข็ง
ยังชอบความกระด้างสำหรับพี่เนาะ
มีความกระด้างหน่อยๆ ถ้าพื้นเอาโซตอนยังเทียบไม่ได้ เพราะว่าคู่นี้ยังไม่ได้แบบลองวิ่งอะไรแบบเยอะมาก หรือเจอพื้น ในหลาย ๆ รูปแบบ
มาให้คำนิยามกับรองเท้าคู่นี้หน่อยพี่ Ultraboost 5
สวย กระชับ สบาย เรื่องสวยเลยคือเรื่องของดีไซน์ภายนอก ยังไงเราซื้อรองเท้าเราก็ชอบดูดีไซน์ภายนอกเนาะ
เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยใช่
เอ อสวยไว้ก่อน ถ่ายรูปมาสวยไว้ก่อน
เออเออ
กระชับก็อย่างที่บอกไป upper 1 คือกระชับกับตัว heel frame ที่ช่วยกระชับในเรื่องของตัวส้นเท้า และอย่างที่ 3 ที่บอกสบายคือมันสามารถใส่ everyday running ได้ กิจกรรมทั่วไปก็ได้แล้ว feel มันใส่สบายๆ
ส่วนสุดท้ายครับพูดถึงเรื่องไซส์หน่อยครับใส่ตรงไซส์หรือเผื่อไซส์ครับพี่
ของปั้นใส่ตรงไซส์แต่ว่าสำหรับใครที่หน้าเท้ากว้างตั้งแต่ 2E ขึ้นไปยังไงแนะนำมา
ครับ
ลองดูก่อนควรจะแบบเผื่อไซส์หรือเปล่าหรือว่าจะใส่ตรงไซส์ค่ะ
ใช่วิ่งบนลู่ก็ได้ทดสอบบนลู่ได้นะครับ
ใช่ที่ Ari Running เรามีลู่ให้วิ่ง
ครับ
วิ่งไปเลยสักครึ่งชั่วโมง
<laughs>
<laughs> หัวเราะแห้งเลย ส่วนเรื่องสี
ครับ
เริ่มจากของผู้หญิงก่อนเลยเราจะมีสีสดใสอย่างนี้กับสีขาว
ครับ ใช่ใช่ครับ
ส่วนของผู้ชายสลับ
คือสีเปิดตัวนี่จะมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับผม แล้วก็ add-on มาคือ all black กับ all white นะครับสำหรับ Ultra Boost 5 นะ ประมาณเท่านี้นะครับกับคลิปวันนี้กับ Ultra Boost 5 ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ arirunningstore.com นะครับ แล้วก็ทางหน้าร้าน Central World ชั้น 3 นะครับผม
ราคา 6,500 บาท
ใช่ใช่ครับ ลดลงมาจากตัว Ultra Boost Light 500 นะ
500
ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ